สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะทำไมหมามันชอบเอากระดูกหรือว่าของที่มันแบบชอบกินอะไรเงี้ยไปซ่อนตามที่ต่าง
ไปฝังดินเงี้ยเหรอ
ๆเออ
คุณหมอ
มีหลายสาเหตุครับ มันมีหลายปัจจัย แต่ปกติแล้วเนี่ยเรื่องการเก็บของเนี่ย โดยพื้นฐานมันคือการเก็บของเพื่อเอาไว้เป็นอาหาร แต่ทีนี้เนี่ยในหมาพฤติกรรมมันจะ advance ขึ้น มันจะมีเรื่องของ
อืม
trophy เข้ามา
ฮะ
ฮะยังไง
เก็บเป็น achievement อย่างเงี้ยเหรอ
เก็บเป็น achievement เก็บไว้เป็นเครื่องเตือนความทรงจำหรือว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก
นักสะสม
เฮ้ยเหมือนคนขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยยอด
เอ๊ะเป็น time capsule เลย
เฮ้ยมีจริงอย่าง ถ้าคุณเคยเห็น มันไม่ค่อยเจอในบ้านเราเท่าไหร่ แต่ก็จะเจอได้บ้างกรณีที่แบบ
อ่า
บ้านที่แบบซื้อของเล่นให้สุนัขเยอะๆ
อ่า
บางทีเขาก็จะ เอาไปซ่อนเอาไปเก็บในพื้นที่ส่วนตัวของเขา ซึ่งก็เหมือนกับเป็น trophy หรือเป็น ของรักของหวงของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ของรักของห่วง อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบ
อาจจะเจอได้ตั้งแต่ตุ๊กตา
ไม่ใช่แบบว่าเอาไปซ่อนเพื่อที่ตูจะได้อันใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มีหลายพฤติกรรมมีหลายพฤติกรรม แต่พฤติกรรมหนึ่งที่ชัดเจนก็คือมันเป็นเหมือนกับเป็นของสะสมเนื่องในความทรงจำหรือเป็น trophy มีตั้งแต่บางที่เราเจอกันบ่อย
ไม่เกี่ยวกับ ขอโทษขอโทษขอโทษไม่เกี่ยวกับที่แบบกินลูกเป็ดเข้าไป29ตัวใช่ไหม
ไม่นาตกะ
<laughs> อ่ะต่อ
ปกติเราก็จะเก็บที่เป็นความทรงจำเนอะอย่างเช่นอะไรความรองเท้าของเล่นกระดูก หรือของอะไรที่ไม่ค่อยได้บ่อยๆ เขาก็จะเก็บเอาไว้ ค่อยเก็บค่อยไปขุดออกมาหรือว่าค่อยไปรื้อออกมาแทะใหม่หรือว่าเอามาฟัดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมเก็บไว้เป็นความทรงจำแบบรูปแฟนเก่าอย่างนี้นี่เอง
แบบเงาเงาก็หยิบออกมาอะไรเงี้ยเนาะ
<laughs>
แล้ว มันถือว่ามันเป็นปัญหาไหมเอาจริงๆแล้วในสัตว์เนี่ย
อืม เป็นปัญหาไหม ในสัตว์ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเจอว่าเป็นปัญหาเว้นแต่ว่า มันเยอะเกินไปหรือมันเกิดการเน่าเหม็น เออ
อ๋อก็คือ
อันนั้นไม่ใช่
เกิดการเน่าเหม็น
เป็นปัญหารบกวนคน
ปัญหาของสัตว์อ่ะ นั่นเป็นปัญหาของคนละ
เออ
<laughs> มันเป็นปัญหาคนไงมันไม่ใช่ปัญหาสัตว์แหละ คนตัวสัตว์เองเขา นิสัย collective พวกนี้มันจะเป็นนิสัยที่บางคนเรียกว่า hoarder เนาะก็คือการเก็บทุกสิ่งอย่าง
อืม
นิสัยพวกนี้เนี่ยมันโดยพื้นฐานแล้วมันเกิดจากการเก็บอาหาร แต่ปกติแล้วในสุนัขที่แบบมีอาหารกินอยู่ตลอดเนี่ยก็จะไม่ค่อยเก็บ
อ่า
จะเว้นแบบเก็บของที่มันมีความทรงจำหรือแบบเป็น trophy อย่างเช่นแบบ รองเท้าที่ กัดได้ สัตว์ที่ล่าได้ หรือแบบ ที่เคยแซวกันเมื่อก่อนก็คือนะเศษกางเกงที่กัดตูดไปรษณีย์ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ดูมีความเป็นคนมากเลยเนอะ
ถ้าตามทฤษฎีที่เคยคุยที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ก็คือ เราไปเอาเรื่องของ ความรู้สึกของคนเข้ามาผูกกับสัตว์มากเกินไปแล้วก็คิดว่ามันเป็นพฤติกรรมนี้ซึ่งแต่เอาจริงๆแล้วพฤติกรรมนี้เองเขาก็มีการพูดเหมือนกันว่ามันอาจเป็นการตอบสนองเรื่องของความเครียดเหมือนกัน ที่เขาเก็บสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันอาจจะโอเคเขาขาดสิ่งนี้หรือเปล่าหรือว่า
อืม
มีปัจจัยไหนที่ทำให้เกิดความเครียดที่ผูกพันกับของชิ้นเก่าจากสิ่งแวดล้อมเก่าหรือเปล่า อีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเราเลยสงสัยเลยว่า
อย่างเช่น
เออสัตวแพทย์เนี่ยมันมีแบบ นักจิตวิทยาสัตวแพทย์เอ๊ะไม่ใช่เป็นนักจิตวิทยาสัตว์อะไรอย่างนี้ไหม
เขาเรียกว่านักพฤติกรรมสัตว์หรือเปล่า
นักพฤติกรรมศาสตร์เขาเรียกนักพฤติกรรมศาสตร์
เออขอโทษ
ก็มีพฤติกรรมบำบัดเหมือนกันที่ถ้าเคยเห็น Discovery เมื่อหลายปีก่อนเขาก็จะมีทำสารคดีที่เป็น
อ๋อ
แก้ไขพฤติกรรมสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ่าอ่าอ่า
สุนัข aggressive เกินไปดุร้ายเกินไปหรือว่าเสื่องซึมเกินไปก็มีหรือว่า
อืม
สุนัขที่เป็นสุนัขดมกลิ่นที่ถูกปลด ก็ยังมีภาวะซึมเศร้าได้เหมือนกัน
อ่า
เศร้าซึมภาวะเศร้าซึมขอโทษ ภาวะเศร้าซึม
อื
พวกนี้ก็จะมีการ
ม
ปรับเรื่องการปรับตัวเข้าหาเจ้าของใหม่ มีความภาคภูมิใจในการเป็นสุนัขนำทางแทนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าต่างประเทศไม่เหมือนกับบ้านเราที่ถ้าสุนัขทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าปลดระวางก็คือก็การุณฆาต
อืม หมายถึงในต่างประเทศน่ะเหรอ
ในต่างประเทศ
อ๋อ
สมมติว่าถ้าเข้ากับเจ้าของใหม่ไม่ได้ไม่มีใครรับเลี้ยงไปกี่วันกี่วันก็ ถูกส่งไป ควบคุมประชากรก็ว่าไปในบ้านเราไม่มีเนาะบ้านเราก็ อยู่ในสถานพัก
พยายามเลี้ยงต่อไป
สถานเลี้ยงต่อไป
อืม
เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
ดังนั้นเราจะได้เห็นหมาตามวัด
จบนะ จบนะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็พยายามมีการควบคุมประชากรสุนัขในการทำหมันนะแต่ว่า ในมันก็อาจจะไม่เร็วมันไม่เหมือน set zero ที่มีการคุยกันเอาไว้
อืม
อืม
ประชากรก็จะถูกควบคุมในระยะเวลา5 ปี10 ปีทีหนึ่งมันไม่เร็วเหมือน set zero แบบที่ เคยมีคนออกมาพูดแล้วก็โดนกลุ่มคนรักสัตว์แบบเฉียบพลันออกมาต่อต้าน
อืม
อ่า ทำไมจบดราม่าจังวะ
บอกเลยปุ๊บ
<laughs>
จบแบบหาเรื่องดราม่าใส่ตัวด้วย
เอ้าก็จริงอ่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาตั้งนาน แล้วก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรเพราะว่ามันก็มีกลุ่มคนรักสัตว์แบบเฉียบพลันออกมานี่แหละ
อืม ค่ะ จบเถอะ เดี๋ยวดราม่า
ได้